เอาภารกิจช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานครับ <laughs> ขึ้นก่อนได้เปรียบ ขึ้นก่อนได้เปรียบครับ ภารกิจช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานเนี่ย ขึ้นก่อนได้เปรียบ เอา ให้แกเกาะเอาขึ้นเองนะครับ ไม่ดึงครับผมเดี๋ยวมันจมครับ เพราะว่า ถ้าเรากดเนี่ยที่เรายืนรถเนี่ย มันไม่อยู่ครับมันจะจมครับเราก็จมด้วยครับ ถ้าดึงนะ ให้แกดึงขึ้นมาเองครับประคองประคองไว้เฉยๆดีกว่า เดี๋ยวไปหาไม้มาเสริม มาครับ มา อู้ไม้ลงอีกแล้วไม้ลงอีกแล้ว ไม้ลงอีกแล้ว เอาไม้ไป ใส่ครับใส่เยอะๆจะได้ แรงๆ มันช่วยได้นะครับตอไม้เนี่ยมันช่วยได้เยอะอยู่นะ แกก็หนุนอะไรแค่นั้นก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมจะหนุนให้ ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วเว้ยสุดยอด เฮ้ย ให้หายใจโล่งคอหน่อยครับ โอ้ ตายครับ เราจมก่อนนะครับ เราจมก่อนนะครับ แต่ว่าเรามีไม้ครับ แล้วแกออกมาแล้วจมเลยครับ แต่แกมีไม้ใหญ่อยู่สองท่อนนะครับ แต่ว่าจมไปแล้ว ไม้ใหญ่ โอ้ แบบนี้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวอย่าฝืนเขาบอก ไม่เป็นไรครับ สู้ๆ ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ